You have defeated an enemy.
เจ๋งแจ๋ว
Triple kill. Quad kill.
ขอไม่กัดนะขอไม่กัดนะ อ้อไม่ทันว่ะ
Mega
คุยทันด้วย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอ้เจอเตรียมมาแก้อีก
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เป็นนิกโอ้โอ้โหอ้วนเจอช้างแก้ทางอ่ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
กดห้าตอนนี้หาออฟกับโลมนะคะเอาเอนโซมาแลกแวนอ๋อกดผิดกดผิด
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
First blood.
เลยเลยมันทำบุญมามันชี้เหรอ <laughs> โอ้โหไอ้นี่มันดวงดีเว้ย
จงสู้อย่างชาญฉลาด
มันชี้ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยโอ้โหแล้วเคลียร์คีปกูฉ่ำเลยดิเมดเมดเอาเวฟเล่นหนูไม่พัก
An ally has been defeated.
เลย
An ally has been defeated.
ไปครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
จงนำหน้าศัตรูแจ็คพอต
An enemy has been defeated.
โหดเกิน
An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ลิงลงนะคะลิงใกล้ลิงขึ้นบนนะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have defeated an enemy.
เจ๋งแจ๋ว
Triple kill. Quad kill.
ขอไม่กัดนะขอไม่กัดนะอ้อไม่ทันว่ะ
Mega
คุยทันด้วย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แวนเอาสุด <laughs>
Team has destroyed a tower.
แจ็คพอต
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Your team has destroyed
ได้นะได้นะได้นะ
Dominating.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เลือกหยามผิดคนแล้ว
Double kill.
เฮ้ยเตียวมาเตียวมาต่อต่อได้
An enemy has been defeated.
โอ้ยโดนแข่งว่ะเขากลับแล้วนะไอ้นี่เขาไม่มีแล้วอะขอเอาเฟสแป๊บนึง
บ้านก่อน มานา
มาเอามาเอาสองบัฟเลยได้ปะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มุหลาดมาช่วยหน่อยดิที่รักไปโซนให้หน่อยดิ
เจ๋งแจ๋ว
เฮ้ยลิงลิงลิงเขาโดนลิงนะ
Ally has been defeated. Enemy double kill.
ตะกี้ยืนติดกันเกินไปอะ
Enemy triple kill.
ลิงมันแบบโดดตุ้มทีเดียว
จงสู้อย่างชาญฉลาด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Enemy onslaught.
กันไหนก่อนดีวะเนี่ย เดี๋ยวเขาจะโดนชัตดาวน์อะ
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. Enemy bloodbath.
โอ้ยเขาออกก่อนแล้วนะ
Enemy double kill.
อยากแตกอะเนี่ยตาเนี้ยเฮ้ยสวยค่ะ
Down. Clipping. An enemy has been defeated.
ลิงมาลิงมา
An ally has been defeated.
โจมตี
ทายสิ
วูคอง
An enemy has been defeated.
ว่าใคร กำลังมา
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เอนโซไม่น่าเข้าไปต่ออะลิงมา
ถอยดูแลป้อมด้วย
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
รักเขาก็ไม่ได้อะ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
นี่น่ามันวิ่งมาพอดีอะมันน่าจะเอาดาร์กคุณนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
An ally has been defeated.
โอ้ยอย่าแจกกันได้ไหมอ่ะมันเป็นอีกมันอยู่หลังแดงอ่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อยู่ในนั้นแหละฟินิกอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
จงสู้อย่าง ชาญฉลาด
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
โหแล้วหนูจะยืนยังไงเนี่ย
Double kill. You have defeated an enemy. Double kill.
สวย
ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
Shut down. Your tower has been destroyed.
สวัสดีค่ะคุณโจ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ออฟก็เล่นไม่ได้อ่ะ
Been destroyed.
ออฟเล่นมูราดไม่ไหวเลย
รวมตัว บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
อืมมิกาคิวที่ทำมาคือ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เป็นดีเข็นแล้วนะ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
อ้วนเช็คพุ่มซ้ายหน่อยดิเนี่ยเนี่ยพุ่มพุ่มหน้าเราอะ
แจ็คพอตได้เวลาล่าเหยื่อตัวใหญ่
ระวังลิงนะคะที่รักออกออกเปิดแมปไปยังอ่ะ
An enemy has been defeated.
เอาไปกิน
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ถอย ถอย
วิ
Weaving blue. You have defeated an enemy.
ออกของผิดอีกแล้ว อ่ะ
You have been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
กลับไปกันบ้านก่อน
ลิงนะน่ะ
กลับไปกันบ้านก่อน วูคอง กลับไปกันบ้านก่อน เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อืม จบตานี้แยกดีกว่า
An enemy has been defeated.
เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน
ดาจะเกิดใจเย็นๆแต่เพื่อนมึงเปิดคนแรก
An enemy has been defeated.
เลย
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
เฮ้ยลิงมานะ ลิงมานะเห็นปะเห็นปะเห็นลิงปะ ไม่รู้ลิงอยู่ไหนอ่ะ
โจมตี
ทายสิว่าใครกำลังมา
มีคนฟิกไปละ ที่รักที่รักกลับมาดีกว่า
เอชพีเหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ที่รักกลับมาดีกว่า
Ultimate. Shut down. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ถอย
An enemy has been defeated.
ไหวครับ
ป้อมเลน Dark ของเรา
ลิงอยู่บนนะคะลิงอยู่บน เขากำลังตีป้อมอยู่นะ
Your team has destroyed a tower.
ลิงเข้าหลังนะคะลิงเข้าหลังนะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่เห็นเรือตัวเองอะเนี่ย
An ally has been defeated.
ถอย ก่อน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ที่รักกลับได้กลับนะครับหนูเล่นไม่ได้แล้วนะ
จงสู้
ไม่งั้นเดี๋ยวหนูเสียก่อเกิดฟรีนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วยถอยก่อน
กำลังไปรับค่ะที่รักถ้าหนูไปทันนะ
An ally has been defeated.
Dark Slayer ยัง
ร่างเรายังไม่ได้เคลียร์ด้วย
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
ที่รักออกเปิดแมปดีกว่าค่ะเอาไว้หาลิง ลิงดันล่างนะมูราด
โจมตี วูคอง โจมตี
An enemy has been defeated.
ทำเวฟล่างด้วยนะคะ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
An enemy has been defeated.
มามาช่วยลีเลน่าตีดาร์กหน่อยที่รักไปโซนตรงเลสหน่อยค่ะ
ได้เวลาล่าเหยื่อตัวใหญ่
An ally has been defeated.
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
Ultimate!
ปิดจ็อบ
ลิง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  ปล่อยลิงแล้วนะ ไม่มีฟิกนะคะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
ตีหน่อยตีหน่อยใครตีอ่ะโอ้ยโคตรตึง โอ้ยตอนนี้แบกแบบหลังหักเลยอ่ะจริงๆตอนนี้ออฟเล่นไม่ไม่ได้เลยอ่ะ มุหลาดมันแพ้ลิงเหรอคะป่ากับเมดก็อะไรก็ไม่รู้โอ้โหขนาดต้นเกมทำให้ขนาดนั้นน่ะเก็บเมกะ ยังมาตึงเลยอ่ะ
พี่ไม่รู้เหรอว่ามูราดมันแพ้ลิง ไม่รู้ค่ะ
เทนดู